ไม่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องมองไปสุขูทุกคนนะครับเนาะ
มันคือเอาไว้เถียงมันต้องหอนมอง
พบพ่อกับ ทิดอุ้ม พ่อกลางจางชาแนลนะครับเนาะ เห็นแสงไฟสลัวสลัวอยู่นี่พาพี่น้องมาไต่ตั๊กแตนครับพี่น้อง เฮ้ยคักขนาด
นี่
ของก็ลงมา
มาเอานี่สองตัว
ใส่ล่ะ ใส่
นี่ตัวแต่มึงจับไปว่า ปลาด้วยนี่ตัวนี้แล้วก็ตัวนั่นมันจะอยู่เป็นคู่
นี่ล่ะ โอ
ตั้วนี้แล้วก็ตัวนั่นนั่นเห็นว่าตัวฝากไป
เดี๋ยวให้พี่น้องมันกัน
นั่นตัว
เดี๋ยวว่าท่านเห็นตัวมันอยู่
นั่นดิ
บัวกล่องว่าท่านเห็นเฮ้ยนี่พี่น้อง
มันอยู่สี่กันตัวฝากไปตัวฝากไปตัวคู่
หนึ่ง สองโอ้ เดี๋ยวจับกัน
มันจับอะไรยักตัวได้บ่เนี่ยตัวสามโดนลง
อึ๊บ
เอาว่านกตัวสี่
บัวปล่อยแล้ว
มันจะเอาไทยเพิ่นมึงน้ำไทยเพิ่นมึงน้ำ
นกมันนอน
อันทอดว่านกสิทอดได้สักเดือนดิ กินทั้งขนนี่
<laughs> เอา
พูด
เรื่อยๆพี่น้อง
ตัวหา
โอ
พุ่นบรร้ยากาศมันจะอยู่เป็นหมู่ดิ
เสียงสิบ่ ดีแล้วพี่น้องเด้อ เนี่ยเบิ่ง
พุ่นตัวหกตัวเจ็ดพุ่นตรงปวง
เนี่ยบ่ต้องแย่งใส่ปลาบ่ต้องแย่งเนี่ยเสียงเห็นแล้วเนี่ยอยู่ข้างๆกันก็มีตัวนี้
มีมันก็ยุ่งสิละ มันคือคนน่ะจัดหมู่บ้านขึ้นเนาะแต่บอกจับบ่ถึงแม่มเสียซ้ำ
เสียจ่อยตัวนึง
ผมขึ้นกับมองหน้ามึง พูดอีกตัวหนึงพูดอีกตัวหนึง
ไปแม่ข่อยใบกล้องอยู่เอาให้พี่น้องเบิ่ง
ใบมึงก็ไทยนี่แม่เดี๋ยวกูบอกมึงมันแม่
เห็นล่ะ
นั่นแม่นั่นแม่
โอ้
นั่น
นี่เด้อพี่น้อง
บักเสเนว
ติดตามน้ำกัน
เห็นไป อันนี้อีกสองมัน
นี่ตัวหนึ่ง
ผัวเมีย
โอ้หลายคักพี่น้องหลายคัก
บ้านในเสื่องนี่เอาออกมาพี่อันนี้ผัวเมียพันในเสื่องบ้านนี้
เนี่ยมันไปใส่ละตัวบังหันนี่
โอ้ยสิเรา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วนี่พี่น้อง
บอกตากล้องพูดน่ะบินอีก พูดน่ะ5 6พูดน่ะวู้ยเขาดอนนี่
โอ้ยบินวะ
เนี่ยมานี่คู่นี่ผัวเมียนี่เอาเห็นเดียวไทยเพิ่นมึง จับครับมึง
โอ้ยมันจับบ่ทันแล้วเนาะมันโจมาจับแม่ข่อยอยู่ไทยเพิ่นเบิ่งนี่
อุ้ยก็ซึ่งไทยซึ่งจับตัว เอาเสียมานี่ผัวเมียนี่คู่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 นี่
เนี่ยหลุดลงเหรอเห็นบ่
นี่ไหมยังไม่บินกวนให้บัตรนี่
มันจับบ่ได้เจ้าจับไหม
เนี่ยเอามึงมาจับที่ละบัตรนี่
มันจับบ่ได้มือผมบ่ได้เอาขากล้องมา
มึงก็จับใส่หัวก็ไปพ่มรถ
อีเลีย
เอาวะนี่จับเลยนี่
เอาตัว
ไทยมาไทยนี่
เถ
นี่
น้องมึงกันเลย
หนึ่งสองนี่ผัวเมียอยู่ร่วมกันเสีย เนี่ยสองตัว
นี่ตัวหนึ่งเถตัวที่สองเหรอป่ะ
นี่เทึงพี่ดิ
โอ้ทั้งดิ
ตัวนึงก็เตะมือทึ่งตัวยังมีแห้งมันยังได้ข้างเนาะอ้าว yes นั่นโดด
โอ้ยลงใจ
โอ้ย
จับตัวมัน
เสียซ้ำ
โอ้
กูว่าแล้วนี่แหละบักจอบเลย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความมีแห้งว่าป่านี่ผู้ใด
เอาพี่น้องติดตามน้ำกันครับ
แต่ความเจ็บปวด
ครับพี่น้อง เห็นอีกแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ภาพโอ้แสง อาจจะบ่ดีแล้วครับเด้อ เพราะว่าผมใส่โทรศัพท์เครื่องเดียวในการบันทึกนะครับนี่ตัวหนึ่งครับ มีอ่ะตัวหนึ่ง โอ้ย แสงมัน นั่น นี่ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง แต่ว่าตะเกามันมักบินด้วยครับ นี่เดี๋ยว เนี่ยสอง สองนี่ครับตัวที่สามพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ไหลใช่ ตัวที่สาม ตัวที่สามแล้วครับ สำหรับกลุ่มนี้เนาะ เอ้าเดี๋ยวมาว่ามันหลายอยู่ได้บางหัน ไปทางไหนล่ะพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ตัวที่สี่ครับโอ้มันอยู่ทางหลัง โอ้ตายจังได้เสียวได้มือเดียว อึ๊บ เนี่ย สี่ตัว กลุ่มนี่ เอา สี่ตัว ปลารวยเป็นไดทางพุ่นน่ะ
ห่างๆได้ไปฟ้าไม่กับดูมืด
<laughs> มากับทีมงานกับสามคนพี่น้องเอ้ยมวนไหลเสบียงเต็มรถครับ
กินขัวตักแตนแฟนหมุนบ่มีพริกไทย
อีสานบ้านเฮากะจังซี่ล่ะครับ แล้งกะมีแนวกิน
อันหงไต
ท่วมกะมีแนวกินครับ
แหกจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเด้
เขานี่
ปีกายก็บ่ได้เกี่ยว
พี่ไก่ก็บ่ได้เกี่ยวพอนะ
ปีนี้จักได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเหรอ
ขอบคุณครับเจ้าของสถานที่เด้อ หน้าป๋ารวยครับป๋ารวยคบกับรวยไม่มีจนนะครับ โอ้นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง ขึ้นมาเนี่ยโอ้ สาวนี่ได้หลายครับโอ้นี่ตัวหนึ่ง นี่โอ้บินไปแล้วโอ้ยหลุดมือก็มี อ้าวที่พ่อเป็นที่มาเที่ยวหลุดมือเที่ยวนั่นอยู่ บินมานี่แหละครับเมื่อหัน ตาย
น้ำหาปลาลูกเสีย นะ น้ำหาปลาลูกเสีย
ฮะ <laughs> โอ้ เนี่ยตัวแกพี่น้องเอ้ยพุ่น
พูดบินไป
อยากให้เห็นเด้อยาก ให้เห็นชัดๆ
อยากเห็นดีแต่มันบ่เห็น เนื้อเย็นละผู้คำของ
เครื่องมือกะ
มองทางซ้ายบินอีก
อุปกรณ์กะเอา พ่อได้เห็นกับว่า กันเนาะพี่น้องเนาะ
พูดอีกแล้ว
ฮะ เป็นได้ทางพุ่นโอ้บินปึ๊บ เนี่ยครับ หมอบินมาหัน
พี่น้อง กำนมมันหลุดคือกำตั๊กแตนมั้งแม่ล่ะ
บ่มีหลุดครับ
ถามเนี่ย ท่านผู้ชมมา เนี่ยอีสีตุ้มๆนี่กูกำนมแขนขนาด
เดี๋ยวผมก็เห็นด้วยกัน มันบินขึ้นมาหันนี่
อีเถ่ายังไงครับ
เอ้า
ขาแม่มันแข็งแข็ง กำ
มันขึ้นน้ำกลนดิปะเฮามาตะเวนอยู่ดิ เพราะว่าซุ่มอยู่ทางหลังเฮาขึ้นมา
ได้เตมขึ้นตัวไปเอาเพียงรถปั้นมา
ปึ๊บปึ๊บเอาบินไปเจ้าบินไป
ไหน บินลาบินมาบินทลาลอยลมขึ้นผมตำมาตาตำมาตาดากดำนี่
<laughs> เอา พี่น้องเอ
ละอ่อน
้ย
นะอันนี้กินละอ่อนอ่อนนี่
ฮะเอาตัวครับเอา
ตาหอด 15นี่ บ่มีค่าข้อ
ไปฝากพี่ฝากน้องเบิ้ง
แล้วก็บ่ผิดกฎหมาย
แมงมันก็มีครับพี่น้องโอ้ยแมงมัน
ยังบ่ได้ แถมบินมาอีกแมงมัน
อึ๊บ
มัดหัวกิน
แมงมัน
กินกับเมียด้วยอาข้าง
ลูกสาวมักครับลูกสาวมักแมงมัน
แกปากแจ๊ะแจ๊ะ แกไปเข่าไปอีกเรื่องไปอีกเรื่อง
เอา
ยักว่าผู้ไปมันเมียมันล่ะ
โอ้บินไปแล้วบินออกแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง
เนี่ยซึ่งแม่หยุด
หยุดไปแล้ว
บินลม
โอ้พี่น้อง
เนี่ยน้ำไหล
หลายคักอีหลีครับ <laughs>
บ่หลายหรอกคันเจอเมื่อวานเนอะ
นี่ตัวหนึ่งปะ
เฮ้ยไม่เห็น
นี่ครับนี่ครับตัวหนึ่ง
ยังขึ้นเมืองปี
โอ้ยหมออยู่จังสี มาจับให้ผมเนี่ยนี่
เฮ้ย
มือมันเต็มแล้ว
เฮ้ยล่ะ
นี่ตัวนี้
เนี่ย
แม่น โอ้โห เอาพี่น้องติด
ตัวสองน่ะคู่กันนั่นน่ะกำลังไต่ขึ้นมาน่ะ
ฮะ ขึ้นมาแล้วตัวนั้น โอ
งำเห็น้เป็น
ย
งำเงียบ
บ่เจ้าว่าต้องแย่งเดี๋ยวผมแย่งเอง
เอาไป
นี่เห็นตาหนาผมก็ เอา ติดตามครับพี่น้อง มาหาซอยกันได้ครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นไร
บรรยากาศ
หน้าปลารวยจับไปกว้านลง
ขึ้นเพิ่นมาไต่เพิ่นซาไว้ได้2 โล แต่ว่าก็เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
เนี่ยมันจับลุย หัวมือ เบ้ยตัวนี้ไหมตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม
ผมเลี้ยว ใช่ล่ะ ผมเลี้ยว มาผมก็เห็นอยู่บางหันนี่
เห็นอยู่มันคนละตัวเนาะ
ปึ๊บ หนึ่งตัวครับ
บ้า
เดี๋ยวไปหาตัวงามให้พี่น้องมึง
จักว่าอะไร จักกระแตนตัวแม่ตัวผู้ บักตากล้องไง บินแล้วบักค่อยเขี้ยวอ่ะ
ขอโทษนะครับเด้อภาพและเสียงเพราะว่า <laughs> ผมถ่ายเอง ถ่ายผู้เดียวครับ ถ่ายผู้เดียว
อยากจะดีตัวนี้ขนาดไฟหน้านี่ มึงสิวันมาหาผม
เสช็อตเด็ดเนี่ยมา ไอพี่น้องมึงกันนะ นี่อ่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
สมใจ
ที่อยู่จังซี่ล่ะมันอยู่ในป่าโน่ครับ ปลาเขาเหรอแต่ว่าพอนี้รวยเราเลี้ยงปลาไอ้ปลาโน่
อนาคตก็จะปลูกเห็ดเผิงขายแล้วพี่น้อง
ฮึบโอ้ยบินเหรอวะ
แล้วหามึงแล้วปึ๊บจะหลวดตัวพี่รู้
ตาย หลุดมือ เนี่ยได้คือเก่าครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย โพดโพ่โพดโพ่ อีสานบ้านเฮาแล้งก็มีแนวกินครับถ่วมก็มีแนวกิน เอา มีบ่ทางคุณน่ะ โอ้เห็นอีกแล้วครับเห็นอีกแล้วพี่น้อง ปีกเหลี่ยมพึบๆเลย โอ้ตัวนี้อยู่ไกลบ่เห็น พี่น้องเลย นี่ครับ
อึดไร
หลังจากที่
ยำเขามา
ทีมงานขึ้นมา
ยำเขามา
ยำเขาเจ้ายำหยาเจ้าของ
ยำยาเจ้าของ
มึงเอาเลยว่ายำหยาเจ้าของ
นี่ครับโอ้พี่น้องเลย
โอ้ยบ่แม่นหยังนี่ยุ่ง
โอ้ สุดยอดครับ นี่ครับ เป็นเสบียง เนาะพี่น้องเนาะ
เพี้ย
ที่เข้ามาที่มากินข้าวปลากัน
มันแห้งหน่อยเหยียบแล้วนะ
งั้นไม่ยังไงพี่น้อง ขันไม่ได้เตียนว่าอีกี้เกือบแก้มมัน แก้ววังนะ เปลี่ยนบรรยากาศมันก็จะเหนียวติ่งติ่งดีสั้นดิ
นี่ครับ ของแท้ครับได้หม่ำมากเลยนี่
ยำมันแหลกเนี่ยหลงวะนะ
ได้หม่ำงัวครับหม่ำตับ
น้องบัตับตัวยังมากันดี
โอ้โหมาซับเสียเลยล่ะ
โอ้ สุดยอดครับพี่น้อง
มาตัดถิ่มแล้วนี่แม่กูบักทำปลอมมาเป็นหมากไหม
หนีเมียตัดถิ่มเมียกูขากูทั่ว
เอา ติดตามไปเรื่อยครับ ครับผมพี่น้องโอ้ยคักเนี่ยอะไร หลังจาก โอ้เสียงบ่ถึง หลังจาก ไต้ ตั๊กแตนขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ โอ้ยคักเนี่ยอะไรพี่น้อง เสบียงเฮากับ นี่ครับ อุ่นใจ
กล้องของหน่อยค่ะเมีย มึงบ่ตายแน่ๆเมียสิขามึงกวน
บ่ผิดหวังครับพี่น้อง มีกองเขาโอ้แสงบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายเองทำเองเนาะครับเนาะ กับทีมงาน ป๋าด้วยครับเจ้าของสถานที่เนาะครับเนาะ
ได้หน้าปะโอ้ยเขานี่บ่งามหญ้านี่ไหล
นี่พี่อาร์ต เห็นหน้าว่าพี่อาร์ตครับผมขอบคุณหลายๆเด้อ
เหยียบหญ้า
ครับ เฮากสิ โอ้เสียงบ่ดีพี่น้องเอ้ยอยากมีเงินซื้อกล้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ดีๆ
เอาเบิ่งตำเจ้าหวังว่าป๋าตำเจ้าหวังว่ายังดีดิ
อุ่นใจ อุ่นใจครับ
ผงชูรส ห่อละ20 บาทนี่ลงหมดในถ้วยนี่ เนี่ย
<laughs> ติดตามกินของน้ำกันครับ
บรรยากาศเราฮะ